นี่ อันนี้ก็สิเป็นอีกหนึ่งท่าของโตตุนบอกเลยว่าท่านี่นางมักบอกคักมักหยังว่าติมักที่ได้นั่งเทิงโตแม่นั่งคอแม่คันเอานอนนี่อุ้ยซักดินตายอยู่หญิงบ่อยากนอน <laughs> ก็คือจังบอกนั่นล่ะตอนนี้ก็เริ่มง่ายขึ้นคักแล้วแม่นบ่บ่มีงองอกงอแงค่ะนอนเล่นน้ำลายปูดๆอยู่แบบนี้ล่ะก็สิมีงอแงแน่เวลานางหิวนมแล้วก็ง่วงนอนก็สิมีอีหิเอแหะแต่ว่าบ่ถึงกับไห้กันจังซี่นะแต่ว่าถึงจังไดก็ตามในเมื่อเฮามาฝากไว้เป็นลูกหลวงปู่แล้วหลวงปู่บอกว่าให้มาหาหลวงปู่จักสองศีลสามศีลก่อนก็สิพาดินแดนมาหาหลวงปู่จักสองสามเที่ยจังซี่นะแล้วก็จังสิบ่ค่อยได้มาก็สิเอาขันหามาถวายหลวงปู่แล้วให้หลวงปู่ผูกแขนให้คือเก่านั่นล่ะวัดที่มามื้อนี้บ่แม่นวัดบ้านเจ้าของบ่แม่นวัดบ้านโนนเจริญได้หญิงก็สิมาวัดป่าบ้านโนนทองบ้านโนนทองอยู่ใกล้บ้านพวกฉันนี่ล่ะแต่ว่ามันสิขึ้นตรงอยู่อำเภอโนนสะอาดบ้านนี้แล้วอีกอย่างบ้านโนนทองหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของไผวะติเป็นหมู่บ้านของช่องดังอีกช่องนึงค่ะก็คือช่องพันผ้าเลาะช่องของพี่พันเพราะว่าหยังตีถามกันไปถามกันมาโอ้อยู่ใกล้ๆกันนึง <laughs> เดี๋ยวคันมีโอกาสสิได้ไปมาหาสู่กันอยู่เด้อค่ะพี่พันโตตุนมามื้อนี้ก็บ่ให้บ่งอแงเลยเด้ให้หลวงตาให้หลวงปู่คอหัวพู้นแล้วแล้วตาเพิ่นน่ะแนมเบิ่งหยังหูบ่หญิงแนมเบิ่งแบบบ่ละสายตาเลยแนมเบิ่งบาทหลวงปู่ค่ะแล้วหลวงปู่วางได้หูบ่เอามึงอยากเข้ามาอยู่ในบาตรแม่นบ่หรือว่ามึงอยากมาบวชเป็นเณรว่าซั่นว่าแฮงแต่หลวงปู่เว้าจังซั่นแฮงหัวเตอหัวเติ้นแบบนี้ซอลอคัก <laughs> แล้วก็มีลูกเพจหลายคน inbox มาบอกว่าดุจจ๋าดุจจ๋าจำได้บ่ที่ดุจจ๋าบอกว่าหมู่ดุจจ๋าที่เสียไปนะมาเกิดเป็นดินแดนเอาจริงๆเด้อเรื่องเนี้ยฉันก็คิดอยู่ตลอดได้หญิงเพราะว่าหยังวะติก่อนหน้าเนี่ยฉันบ่ได้มาเว้าพวกเธอฟังฉันฝันเนาะฉันฝันแต่ตอนดินแดนได้ประมาณสองเดือนน้อยๆนี่ล่ะฉันฝันว่าหมู่ในรุ่นในแก๊งเดียวกันนี่นะพากันแต่งตัวไปเที่ยวฉันก็ไปนำหมู่แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็มีหมู่ที่เสียไปแล้วนะมานำฉันเห็นมันเนาะฉันเห็นมันแต่งตัวแบบว่าบอกอย่างสวยอย่างงามเลยเด้ฉันเลยว่าเอามึงคือมานำหมู่แล้วมันก็หันมายิ้มให้ฉันแล้วมันก็ตอบวางได้หูบ่มึงกูไปไสทันได้ดอกกูเป็นห่วงมึงอยู่จักสามเดือนกูจังสิไปมันว่าจังเสียแล้วในความฝันนั่นนะฉันก็ตื่นขึ้นเลยแล้วสักพักมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะฉันก็ฝันฉันฝันวางได้หูบ่ฉันฝันว่าฉันเห็นมันอีกแล้วบัดที่นี่ในความฝันนี่มันมาผู้เดียวเด้แล้วมันก็บอกว่าจังใดหูบ่มึงกูไปก่อนเด้อแล้วบ่รู้ว่ามันสิเป็นความบังเอิญหรือว่าจังใดก็คือตอนนี้ดินแดนก็สามเดือนแล้วจังซี่แหม่อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ <laughs> เนี่ยคันเว้าคำแบบนี้ก็สิอุจุอาจารย์จังซี่ล่ะตกมายามมื้อแลงค่ะเบิ่งในเปียงโตตุ้นน้อยมากหลายโมบายนะยิงเอาจริงๆเอาลงนอนในอูแบบนี้นะบ่ได้กลัวยากเด้เพิ่นเบิ่งโมบายแบบนี้แล้วเพิ่นก็หลับไปเองแหมพอแต่โตตุ้นหลับแล้วแม่ย่าฉันก็เฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ทาให้กินกี่คือเก่ามื้อนี้ก็มีน้ำพริกกะปิทอดปลาทูทอดไข่แล้วก็ต้มจืดบุ้ยมื้อนี้อาหารไทยๆค่ะเลิศบ่คักแซ่บบ่คักเลยและนี่ขอบคุณอีกหนึ่งรีวิวจึงๆเด้อตอนนี้ใช้เซรั่มน้ำตบฟูอิดแล้วก็กันแดดจากที่หน้าเป็นฝ้า คือฝ้าเยอะๆตอนนี้จางลงแล้วอุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณสำหรับรีวิวบอกแล้วค่ะปัญหาฝ้าถึงสิปัญหาหนักซ้ำใดถ้าใส่ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาเราก็ใส่ต่อเนื่องนะฝ้าก็สิจางลงมันสิค่อยๆจางนะหญิงเพราะว่าปัญหาฝ้าน่ะเป็นปัญหาที่หนักแต่ว่าบางคนใจร้อนใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮาแล้วบ่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ทักมาแล้วเด้ไม่เห็นฝ้าหายฝ้าจางเลยเอาจริงๆครีมของเฮามันบ่เป็นครีมแรงบ่เป็นครีมที่มีสารสเตียรอยด์หรือว่ามีสารประหลอดมันเป็นครีมบำรุงเน้นค่ะเน้นบำรุงล้วนๆฉะนั้นต้องใส่เวลาค่ะมันสิรักษาแล้วก็บำรุงในตัวแล้วสิได้ผิวหน้าเฮาแข็งแรงบ่คักผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆที่นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเป็นของเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบแต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยยามมื้อคืนนะหญิงหนาวสิตายเทิงพี่เทิงน้องเลยค่ะห่มผ้าให้ยันออกเบิดบอกน้องนี่แฮงคักยกขาขึ้นซี้ฟ้าแล้วก็ยันติ้งติ้งอีเอี่ยคือกันค่ะยันยันแล้วหันหน้ามาบอกแม่วังได้ฮู้บ่แม่แม่จะห่มผ้าให้หนูทำไมหนูร้อนว่าซั่นโอ้ฉันน่ะย่านลูกหนาวสองคนเนี่ยได้พอทั้งคู่เลยมันขี้ฮ้อนคือพ่อมันเลยได้หญิงตื่นเช้ามาตีห้าก็มาหาชำระร่างกายเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดงานบ้านงานเรือนก็มีคนทวงไม้กวาดฉันเนาะว่าอยากได้ไม้กวาดด้ามยาวแบบนี้บ้านเจ้าคือมีไม้กวาดด้ามยาวเอาจริงๆหญิงทางนี้เขาเจ้าขายแต่ไม้กวาดด้ามยาวๆแบบนี้เด้ฉันก็ว่ามันดีคือกันเด้เพราะว่าหยังติยามกวาดน่ะมันบ่ปวดหลังแหมจากนั้นตัดภาพมาที่ในครัวค่ะมาทายพ่ออีหยังฮู้บ่แม่ย่าฉันกำลังเอาผงชูรสใส่แนวกิน <laughs> มื้อนี้ก็สิอ่อมเครื่องในไก่อีกแล้วเพราะว่าแม่ย่าฉันบอกว่ามื้อนั้นอ่อมมันส่งแซ่บๆจังซี่นะแล้วก็อุ่นต้มจืดที่เหลือจากมื้อคืนค่ะแต่ว่ามื้อนี้ฉันก็นั่งกินข้าวคนเดียวก่อนเพราะว่าอีหยังติแม่ย่าไปเอาตัวตุนส่วนพ่อปู่เลาฉีดยาฉีดยาต้นหมอกต้นไม้รอบบ้านจังซี่นะเลาเฮ็ดบ่ทันได้แล้วคันเวียกบ่ทันได้แล้วเพิ่นสิทันได้กินข้าวเด้พ่อปู่กับแม่ย่าฉันน่ะฉันก็เลยตอนนี้มานั่งกินข้าวคนเดียว <laughs> ตอนนี้อยากสิบอกว่าโตตุนนะอารมณ์ดีแฮงเป็นตาซังแฮงว่าแต่แม่ย่างไปทางใดเหลียวนำเหลียวนำแล้วก็ยิ้มแล้วก็อ้อแอนะหญิงเอาจริงๆเด้อแฮงใกล้มื้อที่แม่สิหนีจากนางแฮงเป็นตาซังแม่หญิงเว้าพื้นอีใหญ่เพิ่นแฮงคักเพิ่นแฮงขี้อ้อนคักบัดนี้น้องมิวน่ะโอ้ตอนที่สิหนีจากแค่น้องมิวผู้เดียวว่าทรมานคักแล้วแต่ว่าอันนี้มีฮอดสองคนฉันแฮงทรมานบ่คักมีหลายคนคอมเมนต์ถามฉันเนาะยายเจ้ายังบ่ทันได้กลับลงไปเฮ็ดงานบ่คือว่าลาออกแล้วเอาหญิงฉันก็เลยบอกว่าฉันลาคลอดบางคนก็ว่ายายมันคือส่งโดนแล้วเกินสามเดือนแล้วเด้หญิงฉันละว่ามันเร็วฉันยังรู้สึกว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่ฉันยังแต่งตัวไปโรงพยาบาลอยู่เลย <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วก็มาป้อนนมโตตุ้นครับโตตุ้นเตรียมตัวสินอนแล้วเก้าโมงสิบโมงเอาว่าหันกินนมคือตาเสิร์ฟๆอยู่แต่ว่าตอนนี้แล้วเบิ่งหน่วยตาซ้ำกำปั้นนี่จักแงนเบิ่งอีหยังได้สู่แล้วบัดนี้สินอนให้ง่ายบ่บัดนี้เบิ่งหน่วยตาเพิ่นดู <laughs>